สวัสดีครับ สบายดีครับ พี่น้องทั้งสองฝั่งไทยลาว ผมบ่าวเอทีมงานบ้านนาครับ ตอนนี้ครับบ่าวเอได้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับ ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ นั่นก็คือด่านศุลกากรนะครับ ซึ่งเป็นด่านขนส่งสินค้า บ่ว่าสิส่งจากไทยไปลาว บ่ว่าสิส่งจากลาวมาไทยนะครับ สำหรับมื้อนี้ครับ เฮามารับสินค้าจากประเทศลาว นั่นก็คืออาหารที่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่าวนิพนธ์ส่งมาฝากนะครับ ส่งมาทางประเทศไทย เดี๋ยวสิพาพี่น้องครับไปเบิ่งกระบวนการในการขนส่งสินค้านะครับ สินค้าต่างๆ ทุกอย่างที่ขนส่งทางเรือต้องมาผ่านด่านศุลกากร ให้ถูกต้องตามกฎหมาย ให้ถูกต้องตามภาษีนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวเอสิพาลงไปเบิ่งข้างใต้ครับ สุดเขตแดนสยามที่ด่านศุลกากรบึงกาฬไทยลาวนะครับ ตอนนี้ก็สิพาพี่น้องเฮาลงไปเบิ่งนะครับ เบิ่งบรรยากาศนำกัน สำหรับอันนี้ก็คือเป็นสถานที่ราชการของเพิ่นนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดนะครับ อันนี้ก็ลงมา นี่ มาแล้วครับนี่ อันนี้คือแม่น้ำโขงครับ ฝั่งที่พี่น้องเห็นอยู่ด้านหน้านั้นก็คือฝั่งของประเทศลาวนะครับ ซึ่งตรงข้ามกับเมืองปากซัน แต่ว่าตัวเมืองปากซันสิลงไปฝั่งนี้นะครับ อยู่ห่างจากนี้ก็ประมาณ 2 กิโลนะครับ ไปถึงเมืองปากซัน โอ้ ผู้ใดเบิ่งเพิ่น อันนั้นเพิ่น อันนั้นเพิ่นขนรถข้ามไปครับ แพใหญ่แก่รถข้ามแม่น้ำโขงไป พุ้นนะครับ นี่นะครับคือบรรยากาศนะครับ หรือว่าท่าเรือที่เพิ่นใช้ส่งสินค้านะครับ ขนส่งรถใหญ่นะครับ อย่างที่พี่น้องได้เห็นนะครับ เพิ่นก็สิใช้รถ 10 ล้อนะครับ บ่ว่าสิเป็นรถแมคโคร หรือว่าสินค้าที่มีชิ้นใหญ่ๆ ที่เพิ่นส่งข้ามไปประเทศลาวนะครับ ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ทางพุ้นนะครับ หรือว่าจากลาวข้ามมาไทยนะครับ เพิ่นก็สิใช้เรือตรงนี้แหละครับ ใช้ในการขนส่งเนาะพี่น้องเนาะ ตรงข้ามที่พี่น้องได้เห็นนะครับ นั่นก็คือประเทศ สปป.ลาวนะครับ พี่น้องเหลียวเบิ่งภูเขาควายครับ นี่คือภูเขานะครับ บรรยากาศทางฝั่งลาวครับ อันนี้ภูเขาของประเทศ สปป.ลาวครับนี่ ที่พี่น้องได้เห็นอยู่ด้านหน้านะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นภูเขาของฝั่งลาว แล้วลงไปด้านนั้นนะครับ ประมาณกิโลถึง 2 กิโลอย่างที่บ่าวเอบอกนะครับ พี่น้องลองสังเกตเบิ่ง พี่น้องเห็นเสาโทรศัพท์บ่ครับ นั่นแหละครับ คือตัวเมืองปากซันนะครับ ไหลลงไปเลย ไหลลงไปเรื่อยๆ นะครับ นั่นก็คือตัวเมืองปากซันของประเทศลาวนะครับ อันนี้สงสัยสิฝากมานำคันนี่แหละ เรือลำนี่แหละ กำลังมาครับ ข้าวต้มจากประเทศลาวจากแม่เฒ่าบ่าวนิพนธ์นะครับ ส่งมาให้ลูกเขยอยู่ฝั่งไทยกินนะครับ จั่งใดก็คิดฮอดพี่น้องทางลาวคือเก่านะครับ คิดฮอดคิดถึงพี่น้องฝั่ง สปป.ลาวครับ มีโอกาสสิไปเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องเด้อนะครับ ช่วงนี้ก็แม่น้ำโขงขึ้นมาสูงครับ น้ำโขงขึ้นสูงมากนะครับ คิดว่าคันนี้บ่ นี่บ่าวนิพนธ์รับของฝากจากพ่อตา เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ ไปเบิ่งข้าวต้มเมืองลาว นะครับ บรรยากาศฝั่งนั้น มีแค่แม่น้ำโขงขวางกั้นนะครับ แบ่งแยกการปกครองนะครับ แต่บ่สามารถกั้นความฮักหรือว่ากั้นหัวใจของสาวลาวและบ่าวไทยได้นะครับ พี่น้องถ้าตามติดเบิ่งในมินิเดอะซีรีส์เจ้าอายไผบ่ที่เป็นแฟนอ้ายเด้อนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแบบสดๆ เลย ไป ฮ้อนแฮง มาแล้วครับ นี่เรือสิเข้าท่า เข้าท่าแท้พี่บ่าว เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าเบิ่งใกล้ๆ ครับ
ย่างลงไปเบิ่งของฝากกันครับอันนี้ โอ้ แพบ่ได้น้อยครับ แพใหญ่มาก
ถ้าขึ้นไปได้อยู่บ่
ถ้าแม่นถนนกะ หนึ่ง สอง สาม สามเลนครับ
ข้ามไปนำเจ้าบ่ได้บ่ ป๊าด เป็นไง สวัสดีครับ ครับ ได้หยังแน่
ข้าวต้มขนมเส้นผักหอมลาบ โอ้เพื่อสิบ่ฮอดเฮาเพราะว่าเพื่อเพิ่นสิออกเพื่อเพิ่นสิเฮ็ดขั้นตอนทางศุลกากรแล้ว
แม่นเฮาบ่ได้กินแม่นกินบ่แซ่บก็เป็นความตั้งใจของเพิ่น
แม่น
แม่นเนาะอ้ายเนาะ
อัน
แม่นมัน
ผู้น้อยเอาถุงใหญ่ผู้ใหญ่เอาถุงน้อย
ได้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 ไปพาพี่พาน้องเข้าเบิ่งเลย
กันนี่ครับ
นี่ครับ เขาต้องทำการตรวจสินค้าทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะนำเข้ามาพี่น้องครับ
มีฟังที่บ่ดึงฟังที่บ่ว่าดึงต้นไม้เนี่ยดึงบ่
เห็ดครับ
ผักอะไรเนี่ย โอ้ยลวก
นี่เห็ดเลยครับ
ลวกแล้ว
ลวก
นี่ผัก คือบวบ
อันนี้สารนี่เส้นข้าวเปียกครับ
ตรงใต้นี่ยังไง
นี่บักกระดอม อันนี้ข้าวต้ม
ข้าวต้ม
โอ้อ่า
โอเคครับ นี่เขาต้องทำการตรวจก่อนทุกครั้งนะครับ ที่เขาสินำสินค้าบ่ว่าสิเป็นนำลงไปข้างล่าง หรือว่านำลงไปขึ้นมาด้านบนนะครับเขาต้องทำการตรวจนะครับ
รถเข้าขาด
ด่านพรมแดนบึงกาฬนี่เพิ่นก็จะมาส่งสินค้าครับนี่นี่ครับศูนย์ราชการของเพิ่นนะครับ จะเป็นแบบนี้ ด้านนี้คนจะไม่ได้ขามนะครับ จะมีแต่สินค้าครับ ด้านขามด้านที่พอเบาเอขามไปเที่ยวสปปลาวครับ ลงไปอีกด้านล่างที่ตรงข้ามกับตัวเมืองปากซันครับ นี่ครับพี่น้องหลังจากที่เราไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ อยู่ด่านใหญ่ในการขนส่งสินค้าวัตถุใหญ่ๆนะครับนี่ด่านใหญ่ที่เฮามาอยู่พุ่นครับ อันนี้คือเป็นด่านตรงที่เฮาข้ามไปเที่ยวลาวนะครับเฮาสิใช้เรือพวกนี้นะครับ นี่พี่น้องคิดพอคิดฮอดคิดถึงบ่ครับเฮาสิใช้เรืออันนี้คือในการขนส่งคนข้ามไปเที่ยวสปปลาวหรือว่าข้ามไปมาหาสู่ซึ่งกันและกันนะครับ นี่แหละครับคือสถานที่ตรงที่ตอนด่านยังบ่ทันได้ปิดนะครับเฮาก็สิย่ามไปเที่ยวลาวก็มานี่ล่ะข้ามไปฝั่งนั้นตรงข้ามนะครับอย่างที่บอกพี่น้องครับ ตรงข้ามที่เฮามองเห็นอยู่นั่นน่ะนะครับนั่นก็คือตัวเมืองปากซันนะครับ แขวงบริคำไซประเทศสปปลาวนะครับ นี่คือตัวเมืองเลยครับ ตัวเมืองปากซันของประเทศสปปลาวเลยนะครับตั้งอยู่ลาวตอนกลาง ลงไปทางพุ่นนะครับ จะเป็นของนครพนมนะครับ มุกดาหารลงไปทางพุ่นครับสำหรับขึ้นไปทางพีนะครับ จะเป็นของหนองคายนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็พาพี่พาน้องเฮามาอัปเดตความเคลื่อนไหวนะครับ เงียบเหงาครับ รู้สึกว่าเงียบเหงา ตั้งแต่ก่อนที่สิมีพิษโควิดนะครับ เรือนี่สิไปมาหาสู่กันนะครับ เรือน้อยๆ นี่ก็สิต่อคิวกันออกไปนะครับ ทำการแต้มพาสปอร์ตแล้วก็ต่อกันออกไปนะครับ พอดีไปพุ้นปุ๊บ ทางพุ้นก็สิสวนผลัดกันไปผลัดกันมานะครับ อยู่แบบนี้เป็นประจำนะครับ ก่อน 4 โมงแลงนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าบ่มีเรือที่จะเที่ยวเลยนะครับ เพิ่นก็ให้ส่งสินค้าระหว่างประเทศที่จำเป็นนะครับ สำคัญนะครับ แต่ว่าบุคคลเพิ่นบ่ให้สัญจรไปมาหาสู่นะครับ เอาตั้งแต่สินค้าไปหาซึ่งกันและกันนะครับ ธรรมชาติที่สวยงามครับ ทางฝั่งลาวนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสโควิดซา เดี๋ยวบ่าวเอสิพาพี่พาน้องเฮาไปเที่ยว สปป.ลาวคือเก่านะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าแม่น้ำโขงนะครับ น้ำโขงก็เพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ไหลแฮงเลยพี่น้อง ช่วงที่ผมข้ามไปนะครับ น้ำบ่ได้แฮงปานนี้นะครับ น้ำช่วงฤดูแล้งที่ไปนะครับ น้ำจะใสงาม แต่ว่าตอนนี้ฝนตกมาจากทางเทิง ไหลมาโฮมกันเลยนะครับ พัดมาโฮมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งภาพบรรยากาศนำกันนะครับ